ค่ะสวัสดีค่ะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ วันนี้จะพาทำของกินง่ายๆในบ้านเรานะคะ มีอะไรบ้างคะก็คือจะพาทำซั่วข้าวปุ้นนะคะซั่วข้าวปุ้น วัตถุดิบของเขามีอะไรบ้างคะน้ำเปล่าค่ะ ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะขวดนี้ครูกุ๊กขายอยู่ที่ขวดละ25 บาทนะคะครูกุ๊กเอามาทำส้มตำที่บอกว่าแซ่บที่สุดเลยนะคะปลาร้าขวดนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสค่ะ น้ำตาลค่ะ พริกป่นค่ะ ข้าวปุ้นนะคะข้าวปุ้นนะคะ ในชุดนี้ก็คือข้าวปุ้นเพื่อที่จะให้เขาเซตตัวนะคะ ไม่เราจะต้องมีหาน้ำเอาน้ำมาเทใส่ ค่ะ ใช้มือนี่แหละค่ะคนเพราะว่าจะทำเองกินเองนะคะ ตรงนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเนี่ย เตรียมนะขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบเลยนะคะ น้ำปลาร้าเขย่าก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีความเข้มข้นของเขาอยู่ น้ำปลาร้านะคะ เริ่มต้นที่2 ทัพพีก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าของเราเนี่ยนัวแล้วก็เข้มข้นนะคะ ขอบอกนะ ขาดไม่ได้เลยค่ะผงชูรส ใส่น้อยอร่อยน้อยเด้อค่ะเด้อ ใส่เยอะอร่อยเยอะเลยเด้น้ำตาลค่ะ คนที่ชอบหวานก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ตามความต้องการของเรานะคะ พริกป่นค่ะ พริกป่นก็ซื้ออยู่ที่ร้านยายบุญนะคะ ร้านคุณยายของคุณกุ๊กเองเลย พริกป่นเนี่ยเผ็ดเลยนะคะ ขอบอกหน้าวัดใต้นะคะ ค่ะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ คนเข้ากันเลยค่ะ คนเครื่องปรุงให้เราเข้ากันเลย นี่ค่ะ เอาข้าวปุ้นที่เราแช่ในน้ำนะคะ ซั่วลงไป นี่ค่ะ ถ้าเราไม่เอาข้าวปุ้นนะคะ แช่ลงไปในน้ำเนี่ยก็คือเส้นข้าวปุ้นมันจะหนืดจะอืดนะคะ เวลาเรามาคน จะไม่ได้ที่เห็นไหมคะ ความนัวมาก่อนละ หอมกลิ่นปลาร้านะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะทำกินง่ายๆนะคะ ซื้อปลาร้าขวดละ25 บาทเองนะคะ ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะก็ทำกินได้แล้วนะคะชิมรสชาติดูซิ ชิมรสชาติดูซิ ได้ที่หรือยัง อย่างแซ่บเลยค่ะไม่ต้องไปหากินที่ไหนนะคะ นี่ค่ะซื้อปลาร้าของเราไปกินเลย ปลาร้าขวดละ25 บาทเองนะคะใส่ถั่วลงไป โหระพา ยอดชะอมนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ครูกุ๊กนี่ได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะขอบอกว่า แซ่บฟินเวอร์เลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตัวเองเลือกเลยนะคะเลือกเราเลยนะลูกนะ ตัวเองมาชิมไอ้นี่ของเขาเลย แซ่บด้วยเลยนะคะเห็นไหมคะ
ยำขนมจีนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์มีหอยไหมนี่
หอยมีครบทุกอย่างทุกชนิดเลยนะคะตัวเองเลือกเลย
ไปดูปลาหมึกดิ
นี่ค่ะปลาหมึกก็มีค่ะปลาหมึกมีเลยเลือกเลยนะคะนี่ค่ะแซ่บเวอร์เลยนะคะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ ขอบอกว่านี่ค่ะ ไม่ต้องไปสั่งก็ทำนะคะทำกินเองที่บ้านนะคะของเรามีพร้อมเรียบร้อยแซ่บที่สุดค่ะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะเชิญนะคะ ซั่วข้าวปุ้นกับ น้ำปลาร้าขวดละ25 บาทค่ะเข้ากันเข้ากันค่ะสวัสดีค่ะ